สวัสดีค่ะทุกๆคน มดอัชราพักนะคะ ก็มาทักทายกับพี่น้องแฟนเพจ อายูร่าพิ้งค์เลดี้ เป็นครั้งแรกในรูปแบบของคลิปวิดีโอนะคะ ค่ะ ต้องบอกว่าขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามเพจ อายูร่าพิ้งค์เลดี้ มาโดยตลอดนะคะ ตัวมดเองเนี่ยทำธุรกิจอยู่หลายตัวนะคะ แต่สำหรับ อายูร่าพิ้งค์เลดี้ เนี่ยมดก็ร่วมงานกับทางบริษัทนะคะ ตั้งแต่ปี 2550 นะคะ ก็เมื่อก่อนก็จะจัดประชุม OPP นะคะ ทั่วประเทศนะคะ ตั้งแต่เหนือจรดใต้เลยนะคะ ค่ะ ก็ไปพบปะกับสมาชิกทั่วประเทศเลยนะคะ ทุกคนก็ ให้ความร่วมมือนะคะ แล้วก็น่ารักมากๆเลยนะคะ แต่ว่าปัจจุบันนะคะเขาเรียกว่าวิวัฒนาการเทคโนโลยีการสื่อสารนะคะ พัฒนาขึ้นนะคะ ตอนนี้ทุกคนมีสมาร์ทโฟนนะคะ ก็จะมี Facebook มี LINE นะคะ มีช่องทางการติดต่อสื่อสารที่ทำให้เราสะดวกขึ้นนะคะ ยิ่งโดยเฉพาะเพจ QQ ตอนนี้ที่เพิ่มเข้ามาอีกช่องทางหนึ่งนะคะ คือ ต้องบอกว่าขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เปิดเข้ามาดูนะคะ ไม่ว่าท่านจะอุดหนุนนะคะ หรือว่าแค่เข้ามาดูเฉยๆนะคะ ยอดวิวนะคะ เกิดมูลค่านะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็ติดต่อมาได้ที่ 098-253-3993 นะคะ หรือว่าใครสนใจนะคะ เจาะลึกผลิตภัณฑ์นะคะ ก็จะมีคุณหมออีทนะคะ ค่ะ ก็จะมาเทรนให้ที่โรงงานการผลิตนะคะ ที่สุพรรณนะคะ จะมีคอร์สอบรมเดือนละครั้งนะคะ ที่โรงงานนะคะสำหรับสมาชิกนะคะ ก็จะมี รีสอร์ทนะคะ ท่ามกลางธรรมชาตินะคะ แล้วก็มีโรงอาหาร มีสระว่ายน้ำ มีซาวน่าไว้บริการสมาชิกนะคะ แล้วก็เป็นแหล่งเรียนรู้ให้ความรู้นะคะ กับสมาชิกนะคะว่า ถ้าอยากรู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์หรือว่าแผนรายได้นะคะทำยังไงนะคะ บริษัทนะคะ จ่ายคอมมิชชั่นนะคะ ทุกๆ 5 วันนะคะ จ่ายเดือนละ 6 ครั้งเลยอะค่ะ ถ้าอยากรู้ว่าทำงานง่ายๆนะคะทำแบบไหนนะคะ ก็ติดต่อมาได้นะคะ แล้วก็ช่องทางการจัดส่งสินค้าตอนนี้นะคะ ก็ทันสมัยมากขึ้นรวดเร็วมากขึ้นนะคะ ตัวมดเองจะใช้บริการของนิ่มสีเสงเอ็กซ์เพรสนะคะ แล้วก็เคอรี่เอ็กซ์เพรสค่ะ เพราะว่าเราสามารถเช็คสถานะได้ตลอดเวลาเลยนะคะ แล้วก็ พบกันที่โรงงานนะคะ เดือนละครั้งนะคะ สนใจก็แอดไลน์มาได้นะคะที่0ไม่ใช่ค่ะ อลิสนะคะ ID Line ค่ะ aliz.pizza ariz.pizza นะคะ aliz.pizza นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย